คุณทักษิณนายกที่ทำงานสร้างผลงานได้ดี
ทำงานเต็มที่แล้วก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็สนับสนุนรัฐบาลเต็มที่สนับสนุนท่านนายกเศรษฐาทวีสินอย่างเต็มที่
โอ้โหถ้าตอบราบรื่นก็ควรแปลว่าตอบไม่จริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าร้อนแรง
ร้อนแรงค่ะ
เพราะอะไรถึงร้อนแรงครับ
มันเป็นเรื่องของเอ่อเกมของการดิวเมื่อดิวกันแล้วผูกขากันมีการหย่อนกันบ้างผูกกันบ้างแต่ยังไม่คิดว่ายังไม่ยังไม่ตัดขาด
ร้อนแรงก็มันมีสถานการณ์หลายๆสถานการณ์นะครับหนึ่งก็คือว่า เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับประเด็นของท่านนายกรัฐมนตรี สองก็คือว่าประเด็นยุบพรรคของก้าวไกลสามภูมิใจไทย สี่ผมมองว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยมีการร้องเรียนกันไม่จบไม่สิ้น
ผมว่าจากที่ทุกคนติดตามมองเหมือนร้อนแรงแต่จริงๆราบรื่นเพราะว่าผมมองแล้วว่าเรามีการเลือกตั้งกันตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามันก็เป็นการบ่งชี้ถึงการแสดงออกทั้งหมดแล้ว การจัดตั้งรัฐบาลก็จัดตั้งโดยระบอบประชาธิปไตยโดยเสียงในสภามันก็ราบรื่นอยู่แล้วนะฮะมันก็มาด้วยด้วยเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งหมดทุกคน
ก็ต้องบอกว่าร้อนแรง <laughs> มันก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ในช่วงนี้รออยู่ตั้ง สามสี่ เหตุการณ์นะครับทุกคนก็รู้หมดว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีผลกระทบต่อการเมืองนะครับ
เป็นนายกที่ทำงานสร้างผลงานได้ดีนะคะนี่ก็เป็นภาพแรกในการกลับมาครั้งนี้เนี่ยหลายอย่างมันก็เปลี่ยน
ก็นึกถึงการเมืองที่คนสนใจการเมือง มากๆก็คือช่วงที่ท่านนายกทักษิณเป็นนายก
ถ้าพูดถึงชื่อทักษิณจะนึกถึงอะไรคะ
ก็โครงการที่ทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรค
นึกถึงนายกรัฐมนตรีที่จริงแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถตอนที่ผมเรียนหนังสืออยู่ก็ชื่นชอบชื่นชมท่านนะครับแต่วันนี้อยากจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ยุคของท่านแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้ท่านลองมาคิดบทบาทของท่านใหม่
ผมก็นึกถึงว่าผมเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีเคยทำงานกับท่านก็เคยร่วมรัฐบาลกับท่านแล้วก็เศรษฐกิจช่วงนั้นก็ก็ดีมากๆนะครับ
ของผมเองก็เป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะรองหัวหน้าพรรคก็ทำงานเต็มที่แล้วก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็สนับสนุนรัฐบาลเต็มที่สนับสนุนท่านนายกเศรษฐาทวีสินอย่างเต็มที่นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ทำอย่างเต็มที่ตามที่เคยหาเสียงไว้
ไปปัดยุคใหม่เรามีการเปลี่ยนแปลงเยอะก็เชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ก็ถือเป็นพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันนะครับถึงแม้ปัจจุบันอยู่ในภาวะที่ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆดังนั้นจังหวะนี้อาจจะเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำพรรคการเมืองที่ไม่มีเจ้าของถ้าเกิดคุณมีความรู้มีความสามารถมีความอดทนทุ่มเทจริงๆพรรคประชาธิปัตย์น่าจะเป็นพรรคการเมืองที่น่าสนใจในยามนี้เพราะวันนี้พรรคต้องการคนรุ่นใหม่พรรคต้องการการเปลี่ยนแปลงที่สุดของที่สุดครับ
พรรคชาติพัฒนาก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะครับก็อยากสนับสนุนให้รัฐบาลทำงานแก้ไข ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้ประสบความสำเร็จให้เศรษฐกิจดีกับทุกชีวิตในสังคมไทย